สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอร์เล่คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาอัปเดตข่าวสารติดตามลีกญี่ปุ่นกันอีกแล้วครับ วันนี้มากันที่น้องยูฟ่าดนพร สาวน้อยคนเก่งของทีมชาติไทยของเราอีกหนึ่งคน ที่ได้ร่วมเล่นให้กับทีมอารันมาเล่เป็นฤดูกาลแรกครั้งแรกของเธอในลีกญี่ปุ่น แล้วก็สามารถช่วยทีมทำแต้มได้ดีเสมอมาตั้งแต่เปิดลีกแล้วครับ จนล่าสุดนัดล่าสุดวันนี้ต้องมาพบเจอกับคุโรเบะอีกครั้ง หลังจากที่เมื่อวานสามารถเอาชนะมาได้ วันนี้ทีมของยูฟ่าอารันมาเล่ก็สามารถเอาชนะคุโรเบะได้แบบสุดปัง สามต่อ ศูนย์ เซตอีกแล้ว โดยเฉพาะน้องยูฟ่าของเราต้องขอชื่นชม แล้วก็ปรบมือรัวๆให้จริงๆครับ กับ skill ต่างๆของน้องที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนถึงตอนนี้เลยครับ โดยแมตช์ล่าสุดยูฟ่าต้องบอกเลยว่าครบเครื่องมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมบุกเธอก็ทำได้ ลูกฉลาดต่างๆก็มี หรือว่าจะเป็นเกมบล็อกน้องยูฟ่าของเราก็สามารถช่วยทีมทำแต้มได้ด้วยครับ นี่แหละครับยอดเยี่ยมจริงๆ ซึ่งแอดมินจะพาทุกคนมาดูหนึ่งช็อตของน้องยูฟ่าที่ต้องบอกเลยว่าสุดปังจริงๆ เมื่อคู่แข่งไม่สามารถตบบอลได้ทำให้ต้อง under บอลข้ามมาที่ฝั่งของยูฟ่าแล้วเมื่อ under บอลข้ามมาเพื่อนคนอื่นไม่ต้องเลยครับยูฟ่ายืนรออยู่แล้ว เมื่อคู่แข่ง under บอลมาฟรีบอลมาให้ยูฟ่าตบบอลสวนกลับฟาดกลับได้แบบปังๆ นี่แหละครับคือความยอดเยี่ยมของสาวน้อยคนเก่งของทีมชาติไทยของเราอีกหนึ่งคน ที่สามารถช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ เก่งมากๆเลยครับยูฟ่า